สวัสดีค่ะ ยังจะกล้าอีกไหม จอดรถซ้อนคัน แถมใส่เบรคมือ สำหรับใครที่ชอบจอดรถไม่เป็นที่ดูไว้เลย ในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพของรถคันหนึ่ง หลังคนขับนำมาจอดซ้อนคัน ขวางท้ายรถคันอื่น แม้ว่าบริเวณดังกล่าวจะมีช่องจอดรถที่ว่างอยู่หลายจุดก็ตาม งานนี้เจอชาวเน็ตแก้เผ็ด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เตือนไว้ เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนมักง่าย เมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่า ในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพของรถคันหนึ่ง หลังคนขับนำมาจอดซ้อนคัน ขวางท้ายรถคนอื่น แม้ว่าจะมีที่ว่างให้จอดอยู่อีกหลายจุดก็ตาม แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ บนรถคันดังกล่าว มีของเต็มหน้ารถเป็นจำนวนมาก หลังมีมือดีแอบนำมาเทไว้เต็มกระจกหน้ารถของรถคันนี้ แต่ถึงแม้จะไม่ทราบเหตุผลที่แน่ชัด ก็พอคาดเดาได้ว่าน่าจะเป็นการแก้เผ็ดเจ้าของรถคันนี้ที่นำรถมาจอดแบบนี้นั่นเอง ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลายคนเห็นด้วยกับการแก้เผ็ดคนนิสัยแบบนี้ แถมบางคนยังบอกด้วยว่าน่าจะมีคลิปติดตามตอนต่อไปว่าเจ้าของรถคันนี้จะทำยังไงกับขยะกองโตบนรถของตัวเอง ซึ่งหากเขาเลือกที่จะจอดขวางมันกลางถนน ก็สามารถส่งคลิปหลักฐานไปให้เจ้าหน้าที่จับปรับฐานทิ้งขยะลงถนนได้อีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอท คอม ขอบคุณค่ะ